สวัสดีครับผมกระดอนแลมโบ้ชื่อเต็มๆผมคือกระเด็นกระดอนนะครับ คือไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นใคร ผมนะฮะเป็นเชฟระดับรางวัลมิสิริการยาง ยี่สิบ ดวง และเมนูของผมเนี่ยที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียวนะครับ เป็นอาหารมื้อค่ำในระดับ ห้า ดาว ที่หลายคนเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะมากินฝีมือของผมมากๆเลยนะฮะและเมนูในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำห่อหมกฮวก ไม่ใช่นะครับ และวันนี้เมนูที่ผมจะมาทำนะครับ เป็นเมนู Beef wellington นะฮะและสำหรับที่ผมจะทำเมนูในวันนี้นะครับ ผมจะทำให้แขกพิเศษคนสำคัญของผมเลยนะครับในวันนี้ นั่นก็คือนี่เลยครับคือลูกชายของผมเองครับ ที่จะมาชิมอาหารนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เออ
คนหน่อย
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บหน่อย อ่า มาครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อก่อนเลยฮะนี่ครับ ผมจะใช้เป็นเนื้อสันในอย่างดีนะครับนำเข้าจากออสเตรเลียนะฮะ เนื้อชิ้นนี้นะครับน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดได้นะครับชั่งมาก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเนื้อชิ้นนี้ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะต้องปรุงเนื้อนิดนึงด้วยเกลือและพริกไทยนะ เมนูนี้นะครับมองเผินๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันง่าย ง่ายมากๆเลยในการที่จะทำเมนูนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ยากและลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวคลุกเคล้าเครื่องเทศกับเนื้อต่ออีกหน่อยนึงเพื่อที่จะรอกระทะมันร้อนกว่านี้อีกนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเนื้อเนี่ยนะฮะใส่ลงไปในกระทะเลย ว้าวโอเค ขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้ความแม่นยำและความชำนาญในการจี่เป็นอย่างมาก เพื่อไม่ให้เนื้อด้านในเนี่ยสุกจนเกินไปนะครับอาจจะต้องคอยกลับเนื้อด้วยความรวดเร็ว เออ นี่ฮะ ว้าว perfect จี่ด้านบน แล้วก็จี่ด้านล่างต่อ เนื้อได้แล้วนะครับ เอาออกมาไว้ใส่จานก่อนแบบนี้อ่า และนี่คืออะไร English mustard เราจะทา English mustard ลงไปในเนื้อที่กำลังร้อนๆอยู่แบบนี้นะฮะต้องใช้ความว่องไวในการทา เพื่อที่มัสตาร์ดจะได้แทรกซึมเข้าไปสู่ชั้นเนื้อในได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปผมก็จะใช้เห็ดแชมปิญองกับเห็ดหอมนะครับ มา สไลด์ก่อนบางๆนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าเครื่องปั่นได้อย่างง่ายๆนะฮะ และนี่คือสาเหตุนะครับที่ผมจะต้องเอ่อหั่นเจ้าเห็ดเนี่ยก่อนนะฮะที่จะใส่เครื่องปั่นเพราะว่าดูนี่สิ ผมเหลือแค่เครื่องปั่นอันเล็กกระจิตลิดแค่นี้นะฮะในบ้านเพราะว่าเครื่องหลักผมเนี่ยมันได้พังไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกระบอกปั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะฮะไปไหนพริกไทยโอเค ทวิสหมุนลงไปฮะ ว้าว กลิ่นโอ้ผมได้กลิ่นของคริสต์มาสครับตอนนี้โอเคตอนนี้เราได้เห็ดปั่นเรียบร้อยนะฮะต่อไปผมจะเอาเห็ดเนี่ยนะครับไปผัดในกระทะ ต่อเลยฮะโอเค เดี๋ยวเราจะผัดกับกระทะแบบนี้นะครับ เมนูนี้นะครับนอกจากว่าคุณเนี่ยจะได้รับโปรตีนจากเนื้อและคาร์โบไฮเดรตจากแป้งแล้วเราจะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเมนูที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆเลยโดยเฉพาะเห็ดเนี่ยนะครับคุณจะได้ วิตามินอย่างล้นหลามจากเห็ดแชมปิญองแล้วก็เห็ดหอมของผมที่ใส่ไปตรงนี้ โอเคตอนนี้เห็ดของเราได้นะฮะครับต่อไปผมก็จะทำการแรปเนื้อนะฮะ แต่อันดับแรกนะครับผมจะต้องใช้เนี่ย Parma ham นะครับวางลงไปก่อนที่จะวางเนื้อนะฮะ อันนี้ Parma ham นี้มันบางมากๆเลยนะครับเราจะต้องพิถีพิถัน ผมก็จะใส่พริกไทยลงไปแค่บางๆพอนะครับไม่ต้องใส่เกลือฮะเอาแค่พริกไทยพอครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เห็ดผัดที่ผัดไว้นะครับ เฮ้ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่นะพุดดิ้งกลับไปนอนที่เดิมเลยนี่ไม่ใช่อาหารของแกถึงแม้ว่ามันจะเหมือนอาหารของแกแต่บอกเลยว่ารสชาติมันลึกซึ้งมากกว่านั้น หลังจากนั้นก็วางเนื้อลงไปครับว้าวโอ้ my god เนื้อชิ้นใหญ่มากแต่ Parma ham ผมเหลืออยู่แค่นี้นะครับตอนนี้เราก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะม้วนนะฮะโดยการนี่ครับยกแรปมันขึ้นมานะฮะว้าวนี่ฮะผมจะพยายามม้วนให้มันได้นะครับหนึ่งรอบโอ้โห พันไม่มิดจริงๆด้วยฮะ จากนั้นผมก็จะม้วนเก็บ มาอีกนิดหน่อย อ่าฮะแล้วก็บีบครับบีบตูดกับหัวอย่างนี้นะฮะ ดูสิครับสุดยอดมากเลยโอเค perfect ฮะหลังจากนั้นผมก็จะเอาเนื้อเนี่ยนะครับไปแช่ไว้ในตู้เย็นไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเดี๋ยวผมจะไปแช่ตู้เย็นแป๊บนึงครับอ่าฮะตอนนี้เนื้อของผมก็น่าจะเซ็ตตัวดีแล้วนะครับว้าวแล้วก็วางลงไปเลยครับวางลงไปบนแป้งพับของเรานะฮะโอเคเราจะกระม้วนนะฮะ โอเค ว้าว perfect จากนั้นนะครับเพื่อความสวยงามของ beef wellington ที่จะได้รูปทรงที่ดีเราจะต้อง wrap มันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นยังไงล่ะครับนี่แหละฮะหมูยออุดรครับล่อล้อเล่นล้อเล่น ต่อไปผมก็จะทาไข่นะครับอ่าฮะ อ่าฮะทาลงไปครับอย่างนี้ครับทาให้ชุ่มเลยครับจากนั้นผมก็จะกรีดแป้งพายด้านบนนะครับอย่างนี้ โอเคสวย แต่ผมก็จะเข้าเตาอบประมาณ สามสิบห้า นาทีครับ โอ้โห ว้าว ดูนี่สิครับ ว้าว perfect perfect ที่สุดเลยครับ แป้งพายด้านนอกดูกรอบกำลังดี ผมตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะเอามันออกมานะฮะแป๊บนึงนะฮะถุงมือถุงมือใช่ไหม ว้าว สุดยอดมากเลยฮะ อ้าอ้า โอ้โห เดี๋ยวผมจะต้องเอาออกจาก ถาดนี้ก่อนนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะเริ่มผ่าจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ว้าว คุณได้ยินเสียงไหมฮะ เสียงพายมันดูกรอบมาก โอ้ my god นี่ฮะดูสิครับ ว้าว ถัดจากแป้งพายด้านบนก็จะเป็นเห็ดป่าผัดอย่างดี แล้วก็มาเจอเนื้อสันในที่ชุ่มฉ่ำมันเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟมันคู่กับมันบดนะครับ แต่พอดีว่าผมไม่ได้ทำไว้นะฮะ สักครู่เดียว ฮัลโหล เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เบอร์ yeah อันอ่าเอ่อมันบด yeah thank you thank you เอาล่ะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเสิร์ฟกับซอสไวน์แดงที่ผมได้เคี่ยวไว้ นะฮะ ผมไม่ได้ทำเลอะเทอะนะครับ นี่คือศิลปะขั้นสูงเลย ที่ผมได้ร่ำเรียนมา ว้าว เรียบร้อยครับ beef wellington อืม อืมกลิ่น ว้าว ว้าว oh my god very nice อืม ผมไม่อยากจะโม้นะครับว่าเมนูนี้เนี่ยทำเสิร์ฟให้คนทั่วโลกที่มากินแล้วกว่าหนึ่งล้านตอนเลยทีเดียวนะฮะไม่อยากจะโม้เลยจริงๆ มันเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย ผมขนาดผมทำกินเองยังหยุดที่จะกินไม่ได้เลยครับตอนนี้มันได้กลิ่นหอมของทั้งตัวเห็ดป่าที่ผมได้ผัดลงไปที่เป็น layer อยู่ชั้นด้านในของแป้งพัฟบวกกับชิ้นเนื้อที่ย่างออกมาได้ perfect ลงตัว เป็นอะไรที่อร่อยมากๆอร่อยจริงๆนะเนี่ยเข้ากับซอสไวน์แดงเป็นอย่างดีที่สุดเลย อืม แล้วก็นี่เลยเครื่องเคียงของผมคือ มันบด เค เอฟ ซี นะฮะ อืม คือเข้ากับมันบด เค เอฟ ซี สุดยอด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้มาเปิดเผยสูตรเคล็ดลับ signature เมนูของผมให้ดูแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้นำไปลองทำตามกันดูนะครับสำหรับช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อืม